ผลิตชิ้นเดียวที่ไหนจะรับ บอกเลยค่ะว่าที่โรงพิมพ์ King of ที่นี่รับทำให้ค่ะ โรงพิมพ์ขวัญใจจัดซื้อ ไม่ว่าต้องการอะไรเราบันดาลให้ได้ค่ะ โรงพิมพ์ King of ของเรานะคะ ตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่ารับผลิตทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสื่อโฆษณาทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับ ใบปลิว หนังสือ แคตตาล็อกนะคะ ปฏิทินเราก็ทำนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ต้องการกล่อง packaging นะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า product ของคุณนะคะ เราสามารถทำกล่องได้ในทุกชนิดทุก option นะคะ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็น expert ทางด้านสติกเกอร์เลยค่ะ เพราะพี่ฝนสามารถผลิตสติกเกอร์ได้ตั้งแต่ 1 ดวงจนถึง 1 ล้านดวงนะคะ และเราจะมีการแนะนำตัวเนื้อสติกเกอร์และคุณสมบัติที่เหมาะสมกับทางลูกค้าด้วย ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอยากจะเอานำสติกเกอร์เนี่ยเข้าห้องแช่แข็งเข้าห้องแช่เย็น ถ้าเราเลือกสติกเกอร์ผิดปุ๊บเวลาเราเข้าห้องแช่แข็งหรือเข้าห้องแช่เย็นเป็นยังไงคะลอกค่ะลุ่ยค่ะ แต่ของเรานะคะเราจะมีนวัตกรรมที่สามารถเข้าห้องแช่แข็ง หรือว่าเข้าห้องแช่เย็นเนี่ยโดยที่คุณภาพที่ออกมานี่เป๊ะเนียบ 100%เลยค่ะ เรายังมีระบบ inkjet ด้วยค่ะ ระบบ inkjet คืออะไรเพื่อนๆจำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือพวกป้ายไวนิลนะคะ แต่พอลูกค้าบอกว่าพี่ฝนทำแต่งานใหญ่ๆหรือเปล่าไม่นะคะ ไวนิลเพียง 1 ชิ้นพี่ฝนก็ทำได้ หรือจะเป็น standee ที่เราเห็นอยู่ตามหน้าร้านอาหารต่างๆอะค่ะพี่ฝนก็สามารถทำได้ ตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 1 ล้านชิ้นเรามีศักยภาพในการทำแน่นอนค่ะ แวะเข้ามานะคะสอบถามได้ที่โรงพิมพ์ King of ค่ะพบกับพี่ฝนโรงพิมพ์ King of ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ